ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะตูหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะคะโข จะตุนนัง สุทธวาสกายิกานัง เทวานัง เอเตถะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะมิ กะปิละวัสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัมเพเหวะ อะระหะเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนตุ ภะคะวันตัง ทัสสะนะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาย ภาเสยยามาติ อะคะโข ตาเทวตาเสยยะถาปิ นา มะภะละวา ปุริโส สัมมัชฌิตังวา พาหัง ปะสาเรนะ ปะสาลิตังวา พาหัง สะมิเฉยยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเวเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะคะโข ตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอมกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ ภะหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวะกายา สะมาคะตา คาหะตัมมะ อิมังธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังขันติ อะคะโข อะปะระเทวะ ตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตันตะ ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทิยานิ รักขันติ ปัณฑิตา ติ อะคะโถ อะปะระเทวะ ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เฉตวา ขีลัง เฉตวา ปาริฆัง อินทะคีลัง โอหัญจะมะเมฉา เต ชะรันติ สุทาวิมะลา จังขุมะตา สุทันตา สุสูนาคะติ อะคะโข อะปะระเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สรณัง คะตาเสนะเต คะมิสสันติ อัปปายะภูมิง ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสันตีติ อะขะโข อะภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสสะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมันทานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตัง วัตตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เท สิสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุทานะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกะสามิ ยัสตะกุม ภาตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมะหิตา ปูถุสีหาวะระสีลีนา โมมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทา วิปะสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยัตตวาวะเน กะปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเนระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัมปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เตสัมปาตุระหะหูญาณัง อมนุสานะทัสสะนัง อเปเกสตะมัทธักขุง สหัสสัง อะทะสัตตะลิง สะตัง เอเกสหัสสานัง อะมะนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสาสัมภาภุกา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ ววิกขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเนระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เย โวหัง กิตตะยิสามิ คิลาหิ อนุปัปปะโส สัตตะส หัสสาวะยะขา กุมภาปาปิ ละวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ชะสหัสสาเหวะวะตายะขะ อนันตะเวนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อิเจเตโส ฟะสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวสามิตตาปัจจสัตตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลัสสะ นิเวสะหนัง ภิญโญนัง สะตะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภิโร ราชะกะหิโก โสปาคะ สมิติง วะนัง ปุริมัจจะทิสัง ราชา ทัตตะรัตโถ ปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายาสันสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อินทะนามามหันพรา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขิจะทิสัง ราชาวิโรโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายาสันสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อินทะนามามหันพรา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมันจะทิสัง ราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายาสันสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อินทะ อินทะมา อินทะนามามหันพรา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตรัจจะทิสัง ราชา กุเวโร ตัมปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายาสันสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อินทะนามามหันพรา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยาสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุหะโก ปัญชิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จันตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัทธะละมานา อันทักสุง วะเน กาปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วิจะนิกา สถา มายา กุเวเว กุถุ วิภูจะ วิทูโต สหจันทโน กามะโส เสโถจะ อินทุ กินนุมัตถุ นิมัตถุจะ ปะนาโท โอปะมัจโยจะ เทวสุตโตจะ มาตะลิ จิตตะเสโนจะ คันธัพโพ นะโคราชาชะโนสโถ อาคูปัญจะสิโขเจวะติมภะลูสุริยวัชชะสาเอเตจัตเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทะมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อะคาทูนาภสานาคะอเวสารา สหตัชชกากัมภรัตตสตราอาคูปายาคาสหยาภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโน เอราวัณโณมหานาโคโยปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสหรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตรา สุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันโน เขมมะกาสิพุทโธสัณหาหิ วาจาหิอุปะหะยันตา นาคาสุปันนาสระ นะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตะโลวาสะวะเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกา คะกัญชามหาพิ มาอสุราธานะเว ขสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาลาโทนะมุจิสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังระหุภัททปาขะโมงสมะโยธาธิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตะคาขะโมวะรุณาวะรุณาเทวาโสเม โสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนทะเสเตทัสสะถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง เวทูจะเทวสหลีจะอสมาจะ ทุเวยะมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวา อาคูทวะลาหกาวสูนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโนทะเสเตทัสสถากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิคาริวะอนิทกาจะโรชาจะอุมมา อุป นิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทะเสเต ทัสสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมนาภิก ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสมานา มหาสมานามานุสามนุสุตตมาคิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอะทาคูหะระโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโนปาราคามหาปะราคาอาคูเทวายะสันสิโนทัส เสเตทัสสถากายาสัพเพนานัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวขะ นะสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขนา สทามัตตาคาระขชามิสกาจะยะสันสิโนทนะยังคาทา อชุโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันติโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยา ตุสิตายามาทัตขตา จะยันสิโนสัมพิตการามะเสถาโสตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูทะ อะอาคูปะระนิมิตาทะเสเตทัสสถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสันเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาขันถุเยจัตเยทัสสะทิสาสหะ ปวุทชามะขิลังโอทติมะมะนาสวังทักเขโม คะตะรังอาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพมมาปรมัตโตจะปุนตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมาโล ติสโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสะพมะโลกานังมหาพรหมาทิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสันสิโส ทะเสทะอิสราอาคูปัญจะปัญเจกวะสะวติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหะริโตปริวาริโต เตจะสัมเพอภิกันเตสันเทเนวาสพมะเกมาละเสนาอภิกามิ ปัจจะกันหัสสะมัทธิยังเอถะคันหะทะพันธะ ทะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรนะมาโวมุจจิตะ โกจินางอิติทันตะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาทันจะสะลังกัตวานะเพละวังยา ยะถาวุปาวุสะโกเมโขทะนะยันโตสวิชุโก ตะทาโสปัญจุทาวติสังกุโถ อัสสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ ววิกขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตตา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานะ ภิกขะโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมันปิ อัญชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ